อทางไอเวียงน้องๆเดือน
โอ้ยสบายดี สบายดี
มาเป็นจังไดถามไทยมาจังไดเป็นจังไดเอ้นี่
อืมอ่าน้องหาอยู่ว่าขอเมียเด้อเอ้ยสะดวกมาบ่เพิ่นว่า
อื ม มาฮอดเช้านี่บ่คืนนี่
สามโมงออกมา
สามโมงพุ่นนะ
แจ้งชิโน
ว้าแจ้งชิโน่
โดย
ใส่สารถยังมานั่งรถยังมาคันคันนี้บ่
เออ ขี่รถจากป้ายืมรถ
พี่น้องเอ้ย โอ
ยืมป้า
จากป้า ยืม้รถป้าบ่อนไปเกี่ยวข้าวอะล่ะ
โอ้ โดยพี่น้องเนาะ มากะ พอดีเพิ่นสิกล้าเกียมไปพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ามื้อนี้เป็นงาน อ่าไปพาวาจิตไป สู่ขอเมียพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยกราบทักทายสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง กันเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเนาะ บ่ว่าสิอยู่ใกล้อยู่ไกล ฝั่งไทยฝั่งลาวหรือทางต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวบุญเผย อ่า Channel อีกแล้วพี่น้องเอ้ย โดยว้าว ทางไอเวียงเนี่ย อ๋อหลายคันนี่ดีเนาะ อืม โดยโดยวันนี้ทั้งบ่าวรถทั้งบ่าวเตียงก็มาพี่น้องเนาะ ถือว่าลายดีเนาะ อ๋อเต็มเลยบ่คันนี่เนาะนี่ ยังบ่เต็มบ่
จักยังว่า
ยังอยู่เนาะ อ๋อหลายคนดีพี่น้องเลย ถือว่า สามสี่คันเนาะพี่น้องเนาะ อ่า เพิ่นมาแต่เช้าเพิ่นบ่จักกันสวัสดีเด้อทางไอเวียงน้องๆเดือน
โอ้ยสบายดี สบายดี
มาเป็นจังไดถามไทยมาจังไดเป็นจังไดเอ้นี่
อืมอ่าน้องหาอยู่ว่าขอเมียเด้อเอ้ยสะดวกมาบ่เพิ่นว่า
มาฮอดเช้านี่บ่คืนนี่
สามโมงออกมา
สามโมงพุ่นนะ
แจ้งชิโน
ว้าแจ้งชิโน่
โดย
ใส่สารถยังมานั่งรถยังมาคันคันนี้บ่
เออ ขี่รถจากป้ายืมรถ
พี่น้องเอ้ย โอ
ยืมป้า
จากป้า ยืม้รถป้าบ่อนไปเกี่ยวข้าวอะล่ะ
โอ
จะเป็นว่าสิเอาซาเล้งมาคือสิบ่รอด
้ถือว่ามาแต่เช้าดีเนาะ โอ้ยังบ่รอดดอกซาเล้งเนาะ
ว่าสิเอาคันนี้มาอยู่แต่ มันขับยังบ่ได้นะ
เป็นจังได ขับยังบ่ได้ <laughs> ขับยังบ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ย โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ
บ่หยอกเด้อ เอฟ ซี
โดยโดยโดยอ่าเพิ่นก็ถือว่ามาไกลพอสมควรพี่น้องเนาะ
บ่หยอกบ่หยอก โดยแม่น
เออ
จนว่ามือจังบางเดือน
มือจังบ่
หนาวโดย
อืม โดยโดยไปขึ้นคันใดนี่นั่งนำพี่บ่
โดยนางใส่ก็ได้น้องนางหลังนี่แหละ
อืม
นางน้องได้สารเอารถจักรไปบ่หรือว่าไปนำรถใหญ่
โดยโดยพี่น้อง ไปรถใหญ่เนี่ยเนาะ
เออ โดยโดย
มาแต่สามโมงพุ่นน่ะเนาะพี่น้องเอ้ยป๊าดเถอะ
แม่น ไปสามโมง
ก็ถือว่าบ่ได้ขึ้นไปหาทางเอื้อยเพิ่นตะเฮิงกันได้พี่น้องเนาะ
โดยของอยู่เรื่อยก็ได้
ฮ้ อย่างยากได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
มื้อนั้นก็ บ่ได้ไปมื้อว่าแสนเพิ่นไปเอาดินเข้าบ่
โดย โดยแม่น
เออเอาดินเข้าเรียบร้อยแล้วบ่
แม่นเอาดินเข้าเรียบร้อยแล้ว
อื มเฮ็ดหยังซะช่วงนี้
ช่วงนี้ก็อันเอาดินเข้าแล้วก็อันมีงบปลูกหลังคาน้องแล้วก็แนวอื่นยังบ่มี
โอ้ มีมีงบเวลาหลังคามาแล้วเนาะ
โดย โดย
โดยโดยหาดีใจนำพี่น้องเอ้ย
ดีใจเอื้อยก็ดีใจน้อง
ทางบ่าวแสนมันขึ้นในมื้อหน้าพุ่นแหละเนาะจะได้ไปนำอยู่เนาะ
โด ย โดยไปเด้อเอื้อยก็คออยู่
โดยโดย อ่า โดยโดยอ่าจะได้ทางบ่จิตเพิ่น
โดย
อ่าผู้ทางทีมงานทางอ้ายใหญ่เพิ่นพี่น้องกันเนาะโดยโดย
โดยโดย
ยังบ่เต็มเลยเนาะไปจ้ะไป
ไปเลยเด้อไปเลยเด้อ
ไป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 นำกันเนี่ยไป
โดยสบายดีเด้อ
โดยโดยไปไปโดยโดยโดย โดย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 สบายดีเด้อบ่าวเตียงเด้อเนาะทางบ่าวตูนเด้อสบายดีเด้อพี่เจ้าบ่าวเฮาพี่น้องเนาะโดยโดยเดี๋ยวไป
โมงเนาะเก่ง
นั่งน้ำบ่าวเสียงเพิ่นพี่น้องเนาะอ่าไปไปพี่น้องเอ้ยโอ้ทางรถบ่าวเสียงอ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะกำลังออกรถไปพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็อ่านั่งรถนำบ่าวเสียงพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
นั่ง
เด้อกลับรถก่อน
หลังถอยพี่น้องข้างหลังเฮากับผู้ใดพี่น้องเอ้ยอัดสามเลยมื้อนี้
เด้อสวัสดีอีกรอบ
<laughs> ทั้งไอ้เวียงกับน้องเดือนแล้วก็ทั้งพ่อน้องขวัญเนาะ
โดย
เอ๊ะ
เออบ่แม่นเนาะ
ถือว่านั่งรถทั้งบ่าวเสียงเพิ่นครั้งแรกได้พี่น้องเอ้ยเนาะสบายดีทั้งบ่าวเสียงเด้อเนาะ
พี่น้อง สบายดีพี่น้องเนาะเป็นแขกคู่มีเกิบมื้อนี้โอ้แม่นพี่น้อง
โดย <laughs> ผู้มีเกียรติเนาะ
มีเกียรติ
<laughs>
อ่าทางบ่าวจิตอุทุมพรเฮาพี่น้องเนาะเป็นมื้อดีมื้องามเพิ่นมื้อนี้อ่าเป็นมื้อที่หลายๆคนก็อ่ามีครอบมีครัวหั่นแหละเนาะ
โดยโดย แม่น
อืมไปสู่ขอมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
ไปสู่ขอขอเมียหรือว่าขอภรรยานี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
จักสิซำไรเขาลองเพิ่น
<laughs>
เพราะว่า
ก็ยังบ่ฮู้เทื่อเนาะว่า
อ่าคร่าวๆมากินนี่ก็โยนักห่วงตัวโลกในอยู่เด้พี่น้องเอ้ย
เอ่อได้ยินมาแล้วบ่
เพราะ อืมเพราะว่าเพิ่นบอกมาแล้วกินนี่คร่าวๆนะแต่ว่ายังบ่สรุปเลย
โอ้ คร่าวๆเนาะ อ๋อ
ต้องต้องไปลุ้นนำกันเบิ่งเฮือนเจ้าสาวพุ่นแหละ
โดยโดยอ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ
ว่าสิเบิดส่ำใด
ไปดูนำกันพี่น้องเอ้ย
อืมมันมีสามแผลเลยแล้วบ่นะ
สามแผลบ่
เอา สามแผลแล้วบ่
โอ
เอาง่ายๆก็ว่าสามแผลแล้วแหละเพราะว่าเอาไปโคอีกเด้หนึ่ง
้ โอ้หนึ่งเนาะ
เอามาเฮือนอีกสอง
โอ้
อ่าเจ้าเป็นพ่อห้างพ่อไม้อีกบัดนี้สามบ่
โอ้สามเนาะ
สามแผลผู้ใด
อืม
เราต้องไปมีหยังต้องไปตามเพิ่นอีกเด้อ้าวถ้าแผลดึกแน่นี่ยังหนักอีกบาด
หนักอีก
อ่าถ้าแผลเบาๆแน่ก็สิบ่ปานใด
โอ้ หนักเติบ <laughs> พี่น้องเอ้ยเนาะ
<laughs>
<laughs> โอ้บ่จิตเอ้ยเนาะ
อันนี้อันประมาณนี้พี่น้องเอ้ยฮีตคองบ้านเฮา
อืมโดยโดย
อ่าเรื่องยื่นเบิดหรือว่ายื่นบ่เบิดนี่จังว่ากันอีกเทื่อนึง
ถ้าว่า ได้จั่งว่ากันอีกเทื่อหนึ่งเนาะ
เพราะว่าเพิ่นบ่ได้ปลงทีเดียวเลยเดะ
โอ้
ยื่นตามตามกำลังตามศรัทธา
ถ้า ถ้าว่าเราบ่บ่เคยเทื่อหรือว่ายังโสดเทื่อนี่ก็อีกแบบหนึ่งเนาะ
แต่ละครอบครัว แม่นๆ
แต่นี่เราเคยไปเคยขอมาก่อน
แม่นเคยมีครอบมีครัวแหละ
เคยมีเมียมาก่อนแหละพี่น้อง เออพี่น้อง
แล้วบัดนี้
พี่น้อง
เอาขับสลิงเหมือนมัน
ทางบ่าวเตียงเพิ่นไปก่อน
โอ้โหรถแท้นี่บ่
โอ้ ยบ่าวเสียง
<laughs>
ออกมานี่บ่ได้ล้างบ่รถเจ้านี่เนาะ
โคตรโพ
<laughs> พี่น้องเอ้ยทางบ้านเฮาเพิ่นเฮ็ดใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่นเฮ็ดใหม่เลยขุดขึ้นมาใหม่น่ะมันมีฝุ่นละอองหลาย
เฮ็ดใหม่ มีฝุ่น
แล่นคอยกับฝุ่นคือเก่า
คือเก่าพี่น้องเอ้ย
อ่าแล่นช้ากันมันมันฝุ่นคือเก่านะง่ายๆครับ
แต่ก็ว่า รถใหญ่บ่ง่ายครับเนาะพี่น้องเนาะ
อ่ะเบิ่งข้างหลังนี่ผม
อ่า
อันนี้เป็นกลางเว้นครับเป็นกลางคืนโอ้ย
ตอนนี้วะ
เออมืดยังควัน
เออ
โอ้ข้างหลังพี่น้องเอ้ย ถ้าผู้ใดว่าน่าขี่รถจอกรถจักรนี่คือแบบจอดก่อนแล้วไปบ่ได้หรอก
จอดก่อนไม่เห็นเนาะไม่เห็นทางเลย
แต่ก็บ่ได้ไวเลยพี่น้องเอ้ยเนาะแต่เพิ่นก็แล่นช้าอยู่แต่ว่ามันหักควันพี่น้องเอ้ย
คนแท้มัน
เพราะว่าเฮ็ดทางใหม่เนาะ
ทางใหม่ครับ ถ้าว่าฝน
เพราะว่าดินเฮามันบ่เจ็บแน่
ฝนตกลงนี่แน่สิดีอยู่
แม่น
ให้มันมีน้ำมีหยัง ตกนั่นปานใด
โอ้ อ่ะก็จะไปติดตามกันฮอดทั้งบ้านเพิ่นเพิ่นแหละพี่น้องเนาะ อ่า พู้นน่ะพี่น้องเอ้ย
นั่งตั้งแต่มือเดียว
โอ้
ป๊า
เห็นยังเลยนี่
บ่เห็นหยังเลยปล่อยได้บ่เสียงเด้อ
น้องนี่รถโอ้รถไถมา
พู้ รถมาเด้รถไถก็พอรถไถบาดนี่ โอ้ย
ว้า
พู้พี่น้องเอ้ย
เออ เปิดไฟเดียวกันเพิ่นสิเพิ่นจังสิเห็น
ทางเข้า ทางเข้าบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
อ๋อ พู้ทางรถไถเพิ่นก็คุมหน้าคุมตาไปแล้วบ่ได้แล้วเพิ่นว่า อืม พี่น้องเนาะใกล้สิฮอด มาพี่ก็อันตรายพอแล้วนี่เนาะ ควันนี่เด้พี่น้องเอ้ย เล่นหลังนี่เลยเปียกเลยเล่นหลังนี่ <laughs> ต้องได้เสียค่าล้างรถอีกเด้นี่เนาะพี่น้องเอ้ย อา ใครจะว่าเฮานั่งนั่งอยู่ในเนาะพี่น้อง ถ้านั่งอยู่นอกแล้วห้วยหัวหมอกก็โตนเด้นี่
ในปุ๊บอยู่แล้ว เสือสีขาวแรงเหมือนพุ่นแหละ
แม่น ทางเอ้ยเวียงกับน้องเดือนมันก็มาแต่สามโมงเช้าพุ่นพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าอยากเข้าแล้วบ่จัก
เนาะ
กินแล้ว
กินแล้วบ่
โดย
โอ้ อา
แล้ว
ช่วงนั้นเอ่อช่วงนี้บัดอากาศหนาวเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
แล่นรถมาจนจังบ่ได้น้องเดือนบ่เป็นคนขับน่ะ
น้องเดือนเป็นคนขับ้
โอ
โอ้จากพุทธมานี่ประมาณสี่สิบพุทธจัก
ไกลเติบแล้วเขาว่าเนาะ
โดย
สี่สิบห้าสิบลักพุ่นแหละไป
แม่น
ไปเอาไป
โอ้
ไปรถใหญ่นี่ยังจนลืมบ่
สองชั่วโมงเนาะ โอ้ลืมอีหลีพี่น้อง เพื่อเพื่อชีวิตทางทางทางอ่าทางยางไปก็ ต้องทางแดงก็ไกลเติบพี่น้องเอ้ยเนาะ จักมื้อก่อนพี่น้องเอ้ยขึ้นไปหาเพิ่นอยู่เนาะเพิ่นว่าเพิ่นมี อ่างบหลังคามาแล้วเนาะ
โอ้
อ่าแต่เพิ่นเอาดินเข้ายังบ่ได้ขึ้นไปหาเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ย อ่ะฮอดทางยางแล้วไคแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ
ใจม่อนแน่เนาะ
หาใจม่อนแน่
คือแน่บัดนี้
ไคแน่ไคแน่พี่น้องเอ้ย จักคันก็บ่เสียงไปมื้อนี้
ห้าบ่
ห้าบ่ ห้าคันพี่น้องเอ้ยเนาะ
เออ เอาลุย
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
เนาะ
ค่ะ
รถ เพิ่นตั้งแล่นไวรถพ่วงเนาะรถทัวร์นี่รถนั่นนี่ อ่าพี่น้องเนาะไปรุ่นกันฮอดทาง เรือนสามีนาพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันฮอดพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่รู้ว่าเพิ่น <coughs> ไปไสเนาะ
ครับ
คือว่าข่อยโค้งแท้ว่าติ <laughs> ผู้ลางคนก็ตามกันมาเรื่อยเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ
เออตามกันเลยนะ
<laughs> ย้านเพิ่นสิมาอ่ารับญาติพี่น้องเพิ่นบ่ที่ใด เออ
จริงบ่
ทางเพิ่นอ่าป้าเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะป้าใหญ่เพิ่นอยู่ซิโน
อืม น้องหมอก
เต็มเบิดหรือบ่
แน่เนาะ
เต็มแล้วอ๋อสบาย
อัน
โดยโดยหมายถึงว่าจิต
อันทางทางนั้นได้ใช่
เออ
เต็มแล้วบ่
ทั้งนั้นก็เต็มเนาะ เบาเบาดีเด้ ผมบ่ดีก็เต็มบ่
ย้านย้านเต็มคือกันนะ
เต็มคือกัน มีแต่ว่าอัน ยับเอากันนั่นละได้อยู่
ย้ำเอาเนาะย้ำเอา
อืม
ยับยับออกมาอีก
ได้อยู่เนาะ
ได้ได้อยู่ขึ้นมา
คนนึง
อา
นี่ได้อีกคนอยู่
ได้
ได้อยู่นี่ได้อีกคนหนึงไป
อ่ะขึ้นมาแล้ว
ได้อีกคนหนึง
อา
เพราะว่ามันตามหลักก็ได้
เขาจะหายกูได้เขายาก
เข้ามา
หมอนเจ้า ยาม
อ่าวิดทางยางนะพี่น้องเอ้ยเนาะ
อาจารย์หมอเดียวนี้ มากูเดียวนี้แข้งกระตา
มีแต่หุมว่าเสียงเอ้ยบาดนี้
เออ
<laughs>
เออ
พี่น้องเอ้ย
นี่พุ่นบ่
ซิกซ้ายซิกขวาอยู่บาดนี้
มามันนี่
เออ
<laughs> อยู่ทาง
ใต้หัวรถบ่
แม่นพู้ กินบักโยกเยกบ่แบบนี้เนาะ
เออ เออ
อืมมันก็แนวนี้แล้ว
โอ้ อาเด้อพี่น้องเอ้ย
นั่นแหละกูยังบ่อยากนั่งนอกกัน
ฝุ่นก็เพราะฝุ่นเนาะ
เมื่ออันตะอือในนั่งใส่กระเพาะนั่งไหน เอาวนโอ้น้ำตั้งใส่หัวนี่บ่มีเพื่อน ออกแต่ปักเซไป
ยังไกลอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
แต่ปักเซขึ้นมานี่ยังเสนอ แต่ปักเซหาอันนี้ หารักสามนี่ เป็นบุญบุญเป็นบ่อแต่ว่า
อืมรถ บ่าวจิตเพิ่นเนาะกับบ่าวเตียงเพิ่นนำหน้าพี่น้องเอ้ย
แต่สิบนวลไปทางดีได้หากแต่ว่า
เพราะว่าแต่ละคนก็บ่จักทางเข้าบ้านเพิ่น
เสนอ ตึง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 บอก แต่ว่าทางเรียบอยู่เขาเบิ่งแต่พื้นนั่นเป็นตักลุมมันก็เป็นเป็น
ข้อยคิดว่าทางดำนี่
เออพี่น้องเอ้ย
เอ
ไป้บ่เชียง
ย อันดับบ่ได้
บ่าวจิตพา
บ่แม่นติดทางเก่า บ่แม่นติดทาง
ม่วนเอ้ย
หมุนปลาไม้ปลาตอกเลยพี่น้อง
สิบสาม
พูดได้เนาะ
เออคอยไปแล้วหันข้างหน้าหัน
โอ้ ย อืม
รถทางหลัง
จักเพิ่นสิพาลงห้วยลงห้องบาดนี้
พูดได้นี่พี่น้องสู้คอแบบว่า
โอ้ยเบาเบา
ดุเดือดเนาะ
ดูเดือดดีเนาะ
โห สู้คอครั้งนี้ไม่เหมือนใครเลยเนาะเด้
สาว อะไร
อ๋อ
เอาอยู่นี่อยู่นี่ เอานอนอยู่ดี
หักไม่หักโตะ
ว่าง่ายกับทางทางไปถึงนี่ว่าเฮีย
นู้
ต่อเรื่องหนาเนาะโอ้คิดบ่ ยึดอยู่ดอก
นี่
เออฮอดแล้วนะวะพี่น้องผู้
อันนี้
อ๋อผู้
เริ่มภาษา มีกระตกใจลงไปเลย คือเงา
อืม ไปเด้อ
สบายดี
อ่า
ไปตะกี้เลยมันจะห่ม
ต้องเงาเงา เป็นอย่างเลยโอ้โห
อ่าพี่น้องแล้ว
อ่ะพี่น้องเอ้ยฮอดแล้วบาด
อืม นี่แหละ
ฮอดแล้วฮอดแล
มาพูดไปคนได้
้ว ไปไปพี่น้องเอ้ย อ๋อระวังเด้อ
ใจเย็นใจเย็น
<laughs> ใจเย็นใจเย็นฮอดแล้วเนาะ อ่าพี่น้องเอ้ย ใจเย็นเด้อใจเย็นใจเย็น
ไกลเนาะบาดเมียกันเนาะ
โอ้ หายอยู่บ่เจ้าวะ
ไกลเยอะ
<laughs> อ่า หมุนปากหมุนดอนมาพี่น้องเอ้ย หลายคนอยู่พี่น้องเนาะ อ่าผู้ทาง ไอ้ปลากระโดดอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ยพี่น้องอัดมาแต่ละคัน ผู้ ปลาเด้อ ทางนี่ก็ ดูเดือดแต่พี่น้องเนาะ ทางเจ้าบ่าวเพิ่นนำหน้าพี่น้องเอ้ย ปลาตัว ผู้ มาเป็นคู่เป็นคู่ทางพันยาเนาะ โอ้ โดยสบายดีเด้อเนาะ โดยโดยโดยป้ามาฮอดแต่ถึงแล้วบ่นี่
เอ้ยฮอดโดนเติบได้ข่อย
อ๋อจะมาทางไหนนี่
โดนเติบแล้วทางดงเขตนี่
มาทางพี่บ่
แม่น
อืม
ทางทางมันทางทางมันง่ายอยู่บ่ทางนี้
เป็นตะละ เออกะหัวคิดหัวขอบมาแล้วว่ะตายหัวคิดหัวขอบมาแล้ว
ฮะ คิด เนาะ โอ้คิดว่าของว่าซั่น
แม่น
ก็คือทางนี้น่ะมันมันมายากบ่อนห้วยนี่
อ่า มันห่วยเพิ่นว่าเนาะ
มันขึ้นบ่ได้
อ่ายันแม่น
มันขึ้นบ่ได้ แต่ว่ามัน
อ่าพี่น้องเอ้ย
ยากนำห้วยก็คักอยู่ดอก
เออ
ไอ้เจ้าบ่าวเพิ่นนั่น
เจ้าบ่าวบ่ ท่านได้เปิดตัวนะเจ้าบ่าวเนาะ อ่ายังออกมา เป็นนำหน้าเด้ รุดอัดกันมาวะรถก็วะ
เออเอาผู้แม่เจ้าบ่าวย่างเอาบาดนี่
อ่าย่างเอาเพิ่นว่า
โอ้ยเนาะ
ย่างเอาแม่เจ้าบ่าว โอ้
อ๋อพี่น้องเอ้ยแม่เจ้าบ่าวบัดย่างบาดนี่
<laughs>
อ๋อโธ่
แม่เจ้าบ่าวย่างเอา
โอ้ยสบายดีเด้อ
<laughs>
เนาะ
มาเลยมาเลยเนาะ
หลายคนพี่น้องเลยเนาะ อ่า เพิ่มกันเด้อพี่น้องเลยเนาะ
บ่รอท่าเพิ่นแล้ว
ทาง
ก็จะบ่าวอีก
บ่าวเตียง
แม่ ยังเว้าอยู่ถ้าบ่จิตนานมานี่ แล้วเลยว่าท้องในห้องกอกอยู่ดง
ออกปากแล้วบ่เดี๋ยวนี้นะ
ออกปากแล้ว
<laughs>
เพื่อเพื่อมาบัดเพื่อเว้าเพื่อหยังกันได้นี่ว่า
ผู้อยู่ผู้นั่งอยู่
หลายผู้หลายคนพี่น้องเลยเนาะ
ทั้งทั้งหน้าจะ
แล้วมามาเข้าทางหน้าแล้วว่า
เพิ่นบ่เข้าได้ทางหน้าเพิ่นเพิ่นว่าใจฮ้อน
ทางนี้มันเพิ่นคอนไฟได้ทางนี้เนาะคอนไฟทางนี้
ว่าเดี๋ยวนี้รถไถมันจะสิค่า ว่าดี
ทาง
มามามาใช้กระเช้าเพิ่นน่ะมาเบิ่งนี่
เอาเบิ่งก่อน
อันนี้บ่ อ่า
ย่างออกมาแล้วบ่
ใช้เจะบ่าวนำไป
อยู่ย่างเฮ็ดอะไร
ไปไปไปพี่น้องเลย
เลยเนาะ
ไปเข้าได้เนาะ อ๋อ ลูกกุ๊กกัวอยู่นี่พี่น้องเอ้ยเฮ็ดหยังเด้นี่เนาะ โอ้กำลัง กำลังต้มบ่กำลังแกงอันนี้ อ่า ผู้ทางนั่นเพิ่น อืมสบายดีเด้อเนาะ
นี่คือจะเป็น
คนแรกบ่ ได้ลูกเขยคนแรกบ่
นี่เพิ่น
นั่นน่ะ
งานแต่คืนนี่บ่นี่อะไร อ่าโต
เอาได้ลูกเขยคนแรกเนาะ เอาไปทำไง
อืม ไม่เท่าไง อ๋อแนวอยู่แนวกินเพิ่นก็
นี่กับบ้านนี่มือได้ตื่นเต้นกว่ากัน
มื้อนี้แน่นอน
ทาง
คนมาหลาย
บ่าวจิตเพิ่น
ไอ้ยังกันเพิ่นไหวลงคลองมันคือจิงฮอดมือแดงเฉยมีตู้
<laughs> ข่อยว่าอยู่เนาะข่อยว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นงานแต่คืนนี่บ่นี่
งานแต่งผู้นี้นี่
โอ้
มันก็ยวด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 อยู่นี่แหล้วแสดงมื้อนี้
นั่งกันเด้อนั่งกันเด้อ
จะไม่ลืมบ่ลอย เออป้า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  ไปไปไป เอาก่อนพี่น้อง
อ๋อมีโต๊ะไม่ตั้งให้เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเอา
บ่เผยเลือกตัวใดบ่เผย
ฮะ
ตัวใดเฮา
บ่เลือกตัวไหน
มื้อมื้อมื้อคืนนี่น่ะสาวสาวเมเพิ่นจมหาอยู่เด้
โอ้
อันนี้ฮะ มักเอออันนี้เพิ่นจมหาอยู่ว่ะนี่นะเมื่อคืนนี่
งั้นบ่ตา
ฮะ
อันนี้มันงานแต่งบ่คืองานหยังอันนี้
โอ้ยข่อยจักแล้วว่าจะให้เป็นโฆษกมื้อนี้น่ะ
ฮะ โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ
เพิ่นเพิ่นถามหาโฆษกอยู่มื้อวานนี่
เออ เป็นจัดแบบ มีการมีงานงานข้างแน่เนาะเนาะ ไปเบิ่งกันพี่น้องเอ้ยเนาะ มาฮอดมาถึงแล้วพี่น้องเอ้ย อ๋อโธ่ เอออันนี้จะเป็นเฮือน สามีนาเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ อืม อ่าพี่น้องเนาะเข้ามากะ ไกลเติบพี่น้องเอ้ย
ผู้ใหญ่เพิ่นเข้าอันเว้ากันก่อนแหล้วเนาะ
แม่น แม่นแม่น อ๋อ โอ้ เฮือนในชานเพิ่นพี่น้องเนาะ โอ้หลายคนเลยดิ มันสับของงานแต่งพุ่นเด้เนาะโอ้
คือมือคือ
มื้อได้เหรอเนาะบ่ว่าในเฮือนเพิ่น
โอ้ยเข้าไปเลยพ่อ เข้าไปเลย
<laughs> บ่จิตเนาะ อ่า
มาแล้วบ่
อ่ะโอเคเนาะพี่น้องเนาะก็ อ่ามาฮอดมาถึงเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเนาะ อ่าก็จะได้ ขอตัวจบคลิปก่อนพี่น้องเนาะเพราะว่า อ่ามันสิยาวพี่น้องเนาะเดี๋ยว อ่าติดตามกันคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะว่าลุ้นกันพี่น้องเนาะว่า ทางคารองบ่จิตเพิ่น อ่ามื้อนี้ว่าสิได้ส่ำใดพี่น้องเนาะอ่าทางบ่าวเผยมา อ่าฮอดมาถึงพี่น้องเนาะก็หลายคนอยู่พี่น้องเนาะทาง ยูทูบเบอร์เฮามื้อนี้พี่น้องเอ้ยทางทีมงานใหญ่เฮาก็มา ทางบ่าวเตียงบ่าวเสียง บ่าวลีบ่าวตูน หลายคนอยู่พี่น้องเลยเนาะถือว่าทีมงานเฮาก็มาครบเบิดพี่น้องเลย อ่ะก็สิได้ขอตัวจบคลิปเลยเด้อพี่น้องเนาะ อ่ะโอเคพี่น้องเลยเนาะ ถือว่ามาฮอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็เป็น อ่ามื้อสันวันดีหรือว่ามื้อจบมื้องามเนาะพี่น้องเนาะทาง อ่าทีมงาน ทั้งหลายๆเนาะเพิ่นมาขอ อ่าขอเมียหรือว่าขอภรรยาให้ทางบ่าวจิตเพิ่นพี่น้องเนาะ อ่าไกลเติบพี่น้องเนาะบ้านเพิ่นก็ได้อ่าโค้งเข้ามาพี่น้องเนาะ ถือว่ามื้อนี้ก็ได้อ่านั่งรถมานำ บ่าวเสียงเพิ่นพี่น้องเนาะโอ้ทางทีมงานเฮามาก่อนเนาะทางบ่าวแสนแล้วก็บ่าวต้าเขาบ่าวเวียดเพิ่นเพิ่นมาเป็น อ่ามาเป็นคู่มื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ โดยเพิ่นมากับภรรยาเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะเฮาโอเคเนาะที่เราจะพาพ่อแม่พี่น้องไปอ่าติดตามกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ทางบ่าวเผยก็ขอขอบคุญขอบคุณเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้บ่าวบุญเผยแต่ต้นจนจบคลิปเนาะพี่น้องเนาะก่อนอื่นก็ขอขอบคุญขอบคุณเด้อที่ว่าบ่กดข้ามโฆษณาบ่าวบุญเผยไปเนาะพี่น้องเนาะไปซะพี่น้องเอ้ยเนาะบ่าวหลายก็ เดี๋ยวสิบ่ทันเพิ่นเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะว่าเพิ่นสิเริ่มแล้วบ่พี่น้องเอ้ยเนาะโอเคเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ทางบ่าวเผยขอกล่าวคำว่า สบายดีสบายดีบ๊ายบาย